สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กเอาจริง เข้าแจ้งความแล้ว หลังมีประเด็นเดือด ล่าสุด ทนายพัฒน์โพสต์แบบนี้ ป๊าดเกิดนี่อย่างคือน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกา สืบเนื่องนะครับมาจากมื้อนี้นะครับที่ช่วงเช้านะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้เข้าไป ให้ปากคำนะครับไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับกับทางกองปราบกับทางตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับบัดที่นี่นะครับทางทนายพัฒน์เพิ่นก็น่าสิให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนั่นแหละครับผมจนล่าสุดนะครับทางทนายพัฒน์ได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับผม ทนายพัฒน์เพิ่นออกมาโพสต์นะครับผ่านเพจนะครับทนายพัฒน์นะครับผมก็คือเพิ่นโพสต์ว่า เมื่อเช้า ให้การไปตามความจริงแล้ว และช่วงบ่าย พาผู้ใหญ่บ้านมาแจ้งความเพิ่มเติม เพื่อความสบายใจครับนะครับผมแฮชแท็กทนายพัฒน์นะครับพี่น้องก็คือบอกง่ายๆนะครับในในโพสต์ก็สิมีรูปนะครับของทางทนายพัฒน์นะครับแล้วก็ลูกน้องเพื่อนคนหนึ่งนะครับพี่น้องทนายคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กนะครับยืนอยู่ตรงกลางนะครับก็คือบอกง่ายๆนะครับเพิ่นพาบอสบิ๊กไปแจ้งความไว้อีกนะครับหลังจากให้คำอ่าขออภัยครับให้ปากคำแล้วแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วบ่พอครับต้องไปแจ้งความไม่พร้อมอีกนะครับเรียกได้ว่าทนายพัฒน์ไม่ประมาทนะครับผมนะครับพาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับไปแจ้งความไว้ด้วยนะครับแต่ในในรายละเอียดของการแจ้งความว่าแจ้งจังไดเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้ลงรายละเอียดเด้อพี่น้องเพิ่นบอกแต่ว่า พาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแจ้งความไม่พร้อมนะครับประมาณนี้นะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมเรียกได้ว่า ประเด็นเดือดนะครับที่เกิดขึ้นทางบอสบิ๊กเอาจริงนะครับเพราะว่าเพิ่นเองก็ได้รับความเสียหายแม่นบ่ครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นไปไล่น้ำเพิ่นไปไล่ในฐานะนะครับถูกจ้างไปแม่นบ่ครับพี่น้องแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับถึงสิมีบ่มีส่วนได้ส่วนเสียจังใดนะครับก็ต้องไปให้การไปให้คำเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วเพิ่นก็ไปแจ้งความไม่พร้อมนะครับพี่น้องเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับว่าในอนาคตสิโดนอีหยังบ่ประมาณเนี่ยครับก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อนก็เฮ็ดตามคำแนะนำของทนายพัฒน์นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็สิได้สบายใจอุ่นใจได้เนาะครับผมนะครับก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ